สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมเติ้ลครับแล้วก็ Priceza Money กันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้ครับผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับเกี่ยวกับเรื่องของการต่อประกันรถยนต์นะครับจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับเวลาที่จะไปต่อประกันรถยนต์นะครับทุกคนจะได้เตรียมเอกสารไปถูกนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วครับการต่อประกันรถยนต์เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นการต่อกับผู้ขายเดิมนะครับอย่างเช่นว่าปีที่แล้วเนี่ยเราทำกับโบรกเกอร์นี้มาแล้วปีนี้เราต่อกับโบรกเกอร์เดิมนะครับหรือว่าตัวแทนคนเดิมอย่างเงี้ยนะครับแบบนี้นะครับเราแค่บอกให้เขาต่อประกันให้เราได้เลยเนาะเราไม่ต้องใช้เอกสารอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นการต่อกับที่เดิมเนี่ยมันก็จะได้เปรียบตรงนี้นะครับเราไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลยเนาะไม่ต้องใช้เอกสารอะไรเพราะว่าที่เดิมของเราเนี่ยเขามีเอกสารของเราเนี่ยตั้งแต่ปีแรกอยู่แล้วที่เราต่อกับเขานะครับพอปีต่อมาเราก็ไม่ต้องใช้เอกสารอะไรแล้วเราก็แค่บอกเขาว่าโอเคปีนี้ต่อประกันนะแค่นั้นเองมันก็จะสะดวกกับเรานะครับแต่ว่านะครับถ้าเกิดว่าเราไม่เคยมีประวัติกับคนขายเลยนะครับอย่างเช่นโบรกเกอร์ตัวแทนบริษัทประกันอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับเอกสารจำเป็นที่เราจะต้องใช้ครับก็มีสองอย่างอย่างแรกคือสำเนาทะเบียนรถนะครับหรือว่าสำเนาเล่มฟ้าของเรานะครับไอ้หน้าล่าสุดนะครับตัวนั้นและอีกอันนึงนะครับก็คือเรื่องของสำเนาบัตรประชาชนนะครับสองตัวนี้เป็นตัวหลักๆสำคัญเลยในการต่อประกันรถยนต์นะครับสมมุติว่าเราไปต่อประกันกับที่ใหม่อะไรแบบนี้ก็จะใช้สองตัวนี้หลักๆจะเป็นสำเนาก็ได้เนาะหรือว่าจะถ่ายรูปก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็ถ่ายรูปได้แหละแต่ว่าก็ถ่ายชัดๆแหละอะไรเงี้ยนะครับแล้วมันก็จะมีเอกสารอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือสำเนาใบขับขี่จะต้องใช้นะครับในกรณีที่เราระบุผู้ขับขี่นะครับก็ถ้าเกิดว่าเราต้องการระบุผู้ขับขี่เนี่ยนะครับคนที่ระบุผู้ขับขี่เนี่ยนะครับก็ต้องมีใบขับขี่นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับก็สองบวกหนึ่งนะครับเอกสารที่สำคัญสำคัญเนาะโอเคนะครับแล้วก็มีทริคอีกนิดนึงนะครับที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับนั่นก็คือมันจะมีเอกสารบางอย่างนะครับจริงๆที่มันอาจจะดูไม่จำเป็นนะครับแต่ว่าบางทีโบรกเกอร์นะครับหรือว่าคนขายที่เราไปซื้อประกันด้วยเนี่ยนะครับเขาอาจจะขอจากเรานะครับนั่นก็คือเอกสารสำเนากรมธรรม์ฉบับล่าสุดนะครับหรือว่าเอกสารใบแจ้งเตือนต่อประกันของเรานะครับคือเอกสารสองตัวนี้นะครับมันเป็นการบอกว่าปีที่แล้วอ่ะเราได้เบี้ยมาเท่าไหร่หรือว่าปีนี้เรากำลังจะต่อเนี่ยเราได้เบี้ยจากเจ้าเดิมของเราเนี่ยเท่าไหร่ซึ่งส่วนนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีการต่อรองราคากับเจ้าใหม่บางทีเจ้าใหม่เขาก็จะให้เราส่งเนี่ยไอ้เบี้ยตัวเก่าเนี่ยเบี้ยตัวที่เราได้มาจากเจ้าเก่าเนี่ยไปให้เขานะครับบางทีถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะให้ส่วนลดได้เนี่ยเขาก็จะพยายามให้ส่วนลดให้มันถูกกว่าราคาที่เรามีอยู่นั่นเองเพื่อที่ว่าเราจะได้เปลี่ยนใจย้ายไปต่อประกันกับเขานั่นเองนะครับเอกสารตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับถ้าเกิดว่าทุกๆคนได้มาทุกคนก็เก็บไว้ดูเป็นข้อมูลนะครับแล้วก็อาจจะมีไว้เพื่อต่อรองราคาประกันรถยนต์นั่นเองนะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าไม่อยากยุ่งยากเนาะไม่อยากจะไปหาเอกสารใหม่ก็ต่อที่เดิมไปก็จบเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปต่อที่ใหม่นะครับเราก็จะต้องใช้เอกสารหลักๆเนี่ยตามคลิปนี้นั่นแหละนะครับ สุดท้ายแล้วเนาะถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาประกันเจ้าใหม่อยู่นะครับก็เข้าไปดูได้ที่ Priceza Money ได้เลยนะครับไปเปรียบเทียบประกันกันนะครับว่าแต่ละเจ้าขายประกันราคาถูกราคาแพงยังไงเนาะก็จะได้เปรียบเทียบกันว่าเจ้าเก่ากับเจ้าใหม่เนี่ยอันไหนแพงกว่ากันสำหรับวันนี้ครับใครที่มีข้อสงสัยนะครับมีคำถามอะไรหรือว่ามีความคิดเห็นตรงกับผมหรือว่าไม่ตรงกับผมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้เลยเนาะมาพูดคุยกันนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ สำหรับใครครับที่ชอบเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับประกันภัยรถยนต์ของเรานะครับก็อยากจะรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ถ้าให้ดีก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้แบบแจ้งเตือนเวลามีคลิปที่เราลงใหม่ๆแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆของเรานะครับที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับเกี่ยวกับความรู้ของเรื่องของประกันภัยรถยนต์นะครับทั้งการใช้ประกันรถยนต์นะครับแล้วก็การซื้อประกันรถยนต์ด้วยนะครับก็สามารถเข้าไปดูคลิปได้ตรงนี้เลยนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ